วันนี้นะครับจะพามาดูรถอุบัติเหตุเตรียมแยกอะไหล่เข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัว GXZ 360 นี่คันนี้ครับเป็นรถปี 2567 รถวิ่งไม่กี่เดือนโดนซะแล้วคันนี้เสียหายเยอะครับเสียหายหนัก ถ้าดูจากสภาพหัวเก๋งและสภาพแชสซีด้านหน้าคด กระทงหน้าหายไปเลยไม่อยู่แล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง แชสซีนะครับบริเวณด้านหลังหัวเก๋ง งอพับบิดรูปชนแรงไม่แรงนะลูกค้าดูนะครับเครื่องเกียร์กระเด็นหลุดเลยอะด้วยความแรงของเขานะครับ ตรงแท่นจับหูแท่นเครื่องเนี่ยหักแตกเหล็กล้อหนาๆนะเป็นนิ้วยังแตกนะครับ นี่ชุดท่อไอดีเขายังหักคาอยู่ เสื้อเพลาด้านหลังดีช่วงล่างดีนะครับ นี่สภาพด้านหลังของเขา มาดูด้านนี้ดูบ้าง ยางถือว่าโอเคนะครับยางยังสวยอยู่ จานลากเทรลเลอร์นะบางคนเรียกว่าหน้าวัวมาตรฐานครับยี่ห้อแมกนัม จานลากยังดีอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องดูเกียร์คันนี้ด้วยความที่เขาชนแรงมากเนี่ย เครื่องเกียร์หลุดกระเด็นออกมาด้านนอกเลยเดี๋ยวไปดูว่าเครื่องเกียร์เขาจะเสียหายเยอะไหม และนี่นะครับคือเครื่องของเขาสภาพก็แตกหักเสียหายยับเยินนะครับภายนอกท่อไอดีด้วยความแรงของเขานะคันนี้หัวหมูเครื่องแตกกระจายเลยเหลือแค่กดคลัตช์ไฟวิว ด้านขวาเนี่ยเทอร์โบเสียหายหมดเลย ผมพาดูรอบๆก่อนสำหรับเครื่องนะครับ แต่จริงๆแล้วสภาพแบบนี้ด้านนอกเขาเสียแต่ว่าด้านในพวกลูกสูบปลอกสูบฝาสูบ อะไรภายในยังโอเคดูความแรงของการชนนะ ไดชาร์จ ทั้งลูกแตกเหลือแค่คอยทองแดงอย่างเดียวนะครับนี่คือตัวเครื่อง นี่คือเกียร์ของเขา เกียร์ด้านนอก แตกเสื้อเกียร์แตกนะครับด้านท้ายเนี่ยก็แตกเช่นกัน ISUZU นะเวลาเขาชนมาเนี่ยตรงด้านท้ายของเกียร์ตัวเนี้ย ชอบแตกชอบเสีย แรงกระแทกมาเนี่ยแตกหมดละ แต่อะไรภายในเกียร์ผมเชื่อว่าดีนะ รถปีใหม่ๆเนี่ยเกียร์เขาใช้ไม่เยอะใครที่ต้องการใช้อะไรเฟืองเกียร์ข้างในแยกได้นี่คันนี้พิเศษนะครับเขาเป็นรถที่มีเครื่องปั่นไฟมาด้วย นี่คือเครื่องปั่นไฟที่ติดมากับรถ ภายนอกเฟรมเสียเยอะ ดูกันดูรอบๆตัวนี้เป็นตัวเดนโยES 25 25 ES ตัวเครื่องดีนะครับเครื่องเนี่ยไม่โดนเท่าไหร่หรอก ตัวเครื่องไม่โดน เครื่องปั่นไฟครับ generator นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ISUZU GXZ 360 ปี 67 คันนี้เอามาแยกอะไหล่นะครับถึงเขาจะโดนชนเสียหายมาเยอะแต่ผมเชื่อว่าอะไรเครื่องอะไรเกียร์อะไรช่วงล่างมีหลายๆตัวที่ยังพอใช้งานได้ท่านใดที่มีรถรุ่นนี้ใช้อยู่นะและต้องการอะไรรุ่นนี้นะกิ้งก้างมาคุยกันเดี๋ยวผมแยกผมรื้อให้นะครับสำหรับคันนี้ก็โอเคนะสวัสดีครับ